บ้านมิกค์ทองระย้า เป็นเรื่องราวของหนุ่มมิกค์ทองระย้าที่ล่าสุดก็มีคนบอกว่า เขานั้นกำลังซุ่มมีรักใหม่ แถมยังเป็นถึงนางเอกอีกด้วย และนอกจากนี้เราก็พาเพื่อนๆไปดูบ้านของเขา สาวสวยของหนุ่มมิกเป็นใครนั้น และบ้านของเขาจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของพระเอกสุดหล่ออย่างเขาคนนี้ เขานั้นเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มหล่อที่มีคนพูดถึงกันเยอะสุดๆ เพราะว่าเขานั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถ และเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ อีกทั้งปัจจุบันหลายคนก็ยังยกให้เขาเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ด เขาคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ความหล่อเพียงอย่างเดียว แต่ความสามารถของเขาและความตั้งใจ สิ่งที่ทำออกมา ผลงานทุกอย่างก็ดีมาตลอด และคนที่เรากำลังพูดถึงในตอนนี้ก็คือหนุ่มมิกค์ทองระย้า ในปัจจุบันเขานั้นอายุ สามสิบ ปี และนอกจากนี้กระแสที่เกิดขึ้นกับสาวฐิสาในปัจจุบันต้องบอกว่าหลายคนก็ออกมาลุ้นหนักมาก หลังจากที่หนุ่มมิกของเราออกมาตอบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาและสาวเปรี้ยว โดยออกมาบอกว่าในอนาคตมีลุ้น เพราะตอนนี้เปิดใจในเรื่องของความรัก ไม่ได้ปิดกั้น ส่วนความสัมพันธ์กับสาวเปรี้ยวก็ให้เวลานั้นนำพาไปเอง และนี่คือบ้านของหนุ่มมิกที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นกันมาก่อน โดยบ้านของเขานั้นเป็นบ้านสไตล์สมัยใหม่ ซึ่งเจ้าตัวเป็นคนเลือกเอง หลังจากทำงานมาหลายปีก็สร้างบ้านหลังนี้ได้ โดยมีราคาสูงถึง สิบ ล้านบาทเลยค่ะ